สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ที่สุด New Car ที่สุดของรถใหม่นำมาให้คุณเห็นทุกมุมมอง วันนี้เราจะมาพูดถึงรถใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเดบิวต์ไปได้ไม่นาน นั่นก็คือเจ้า Honda Civic โฉมปี 2022 นั่นเอง หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวในสหรัฐไปเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา โดยเปิดตัวอย่างอลังการไลฟ์สดทาง Twitch ในงาน Honda Civic Tour ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 20 ตั้งแต่ปี 1973 ที่ได้เปิดตัว Civic ในอเมริกาจนถึงปัจจุบันเจ้า Civic ก็มียอดขายมากกว่า 12 ล้านคัน ส่วนในไทยเอง Civic ก็ได้เปิดตัวตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปัจจุบันสามารถสร้างยอดขายไปได้มากกว่า 500,000 คัน และทุกวันนี้ Civic เองยังคงมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งใน 4 segment ครองแชมป์ได้อย่างเหนียวแน่นแม้จะเปิดตัวรถมาแล้วกว่า 5 ปีก็ตาม เชื่อว่าใครหลายคนได้แสดงความเห็นและถกเถียงกันว่า Civic โฉมใหม่นี้ สวยหรือไม่สวย ชอบหรือไม่ชอบ บางคนชอบบ้างหรือไม่ชอบบ้าง ในคลิปนี้ทางที่สุดเราจะมาสรุปให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้ว Civic Generation ใหม่ที่ 11 นี้มันแตกต่างจากโฉมที่แล้วอย่างไรบ้าง สำหรับดีไซน์ภายนอกเชื่อได้ว่าเป็นที่ถกเถียงของบรรดาแฟนๆ Honda Civic ไม่น้อย เพราะโฉมนี้ได้พลิกโฉมงานดีไซน์แตกต่างจากโฉมที่แล้วเป็นอย่างมาก โฉมที่แล้วจะมีเส้นสายที่คมดูสปอร์ต มีสันทุกมุมรถ ซึ่งให้ความดุดันที่มากกว่า ผิดกับภายนอกของเจ้า Civic โฉมนี้ที่ถือว่า soft ลงและดูสุขุมยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทาง Honda ขี้เกียจหรืออะไรนะครับ แต่การออกแบบครั้งนี้ทำเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการออกแบบใหม่ของ Honda ที่เน้นความเรียบง่ายและหรูหรามากขึ้น การออกแบบรอบนี้นำทีมโดยคุณชิเกรุ วาตานุกิ หัวหน้าฝ่ายออกแบบภายนอกของ Honda R&D เขาได้กล่าวไว้ว่าทางเขาและทีมงานได้ออกแบบโดยคำนึงถึงคนเป็นศูนย์กลาง เน้นการออกแบบกระจกให้มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น ทำเสาคู่หน้าให้บางลงและร่นระยะเข้ามาถึง 2 นิ้ว ส่งผลให้กระโปรงหน้ารถดูยาวขึ้น ลดระดับเส้น belt line ตรงกระจกหน้า และเพิ่มช่องกระจกตรงประตูหลังแถวเสา C ให้ยาวขึ้น เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในห้องโดยสารในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหลังก็มีหางเป็ดเล็กๆ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นคันแรกที่ให้เส้นฝากระโปรงหลังมาแบบนี้ รวมถึงมีการใช้เส้นสายของตัวรถที่ยาวและกว้าง โดยใช้เส้นสายที่เป็นสันหรือเส้นตัดน้อยลง ลดระดับเส้นแนวนอนด้านล่างขอบประตูและเส้นประตูให้ต่ำลง ปล่อยให้เส้นเชื่อมต่อไหลผ่านรอบคัน ส่งผลให้ตัวรถโดยรวมดูเตี้ยลง และทำให้ล้อดูมีขนาดใหญ่ แสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่มั่นคง สปอร์ต แต่ไม่ดุดัน โปรไฟล์ตัวรถเลยดูเข้าถึงง่ายสำหรับทุกเพศทุกวัย แต่ก็ไม่ได้จืดชืดจนเกินไปอย่างที่ Civic ควรจะเป็น โดยรวมของมิติตัวรถนั้น ความยาวตัวรถจะเพิ่มขึ้น 2.5 เซนติเมตร เป็น 4,673 มิลลิเมตร ความกว้างและสูงของตัวรถแทบจะเท่าเดิมที่ความกว้าง 1,800 มิลลิเมตร และความสูง 1,414 มิลลิเมตร ฐานล้อมีความยาวเพิ่มขึ้นถึง 3.7 เซนติเมตร ขยายฐานล้อเป็นความยาวถึง 2,735 มิลลิเมตร ฐานล้อยาวสุดในบรรดารถใน segment เดียวกันทุกรุ่นที่วางขายในไทย สำหรับตัวถังรถทาง Honda ก็บอกว่าโฉมนี้มีความแข็งแรงที่สุดที่เคยมีมา ด้วยความแข็งแรงของตัวถังเพิ่มขึ้นถึง 8% ความแข็งแกร่งต่อการบิดตัวสูงขึ้นถึง 13% เพิ่มบอลจอยด้านหน้าแบบแรงเสียดทานต่ำ แบริ่งตัวยึด damper หน้าใหม่ และมีการปรับแต่งระบบพวงมาลัย power ไฟฟ้าใหม่ ให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้น และเพิ่มความเสถียรในทางตรงมากขึ้น ทาง Honda ได้เคลมไว้ว่า Civic โฉมนี้จะเป็นโฉมที่ขับสนุกที่สุด ตั้งแต่ทาง Honda เคยผลิต Civic มาเลยทีเดียว เปิดตัวมาทั้งทีทาง Honda เองก็มีตัวเลือกเครื่องยนต์มาให้ถึง 2 ตัว ในเวอร์ชั่นที่ขายในอเมริกาจะมีตัวเลือกเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ไร้เทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุด 158 แรงม้า และแรงบิดที่ 187 นิวตันเมตร พ่วงมากับเกียร์ CVT ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ และยังให้ระบบ Start Stop มาอีกด้วย ถ้าที่ไทย Honda ยอมให้เครื่องยนต์ตัวนี้มาจริง เทียบกับโฉมที่แล้วที่เป็นเครื่อง 1.8 ลิตรในรุ่น EL ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดสำหรับโฉมใหม่แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ส่วนเครื่องตัวท็อปๆนั้นจะให้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังสูงสุด 180 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ CVT เมื่อเทียบกับเครื่องเดิมจะแรงขึ้น 7 แรงม้า และแรงบิดเพิ่มขึ้น 20 นิวตันเมตร เพราะทาง Honda ได้ปรับปรุงระบบเทอร์โบและระบบวาล์วไอเสียในระบบ VTEC ใหม่ นอกจากนี้ยังทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นอีกประมาณ 0.4 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยเช่นกัน หากใครที่สนใจตัว 5 ประตูแฮชแบ็กหรือแม้กระทั่งเกียร์ธรรมดาแบบ Type R นั้นคงต้องรอไปอีกสักพัก ถึงจะเปิดตัวมาให้ยลโฉมกัน การออกแบบภายในนั้นจะนำทีมโดยคุณยาสุโนริโอกาวะหัวหน้าฝ่ายออกแบบภายในของ Honda R&D โดยคุณยาสุโนริได้เล่าเอาไว้ว่า ทางทีมได้สำรวจความต้องการของผู้ใช้งานและค้นพบว่า คนในทวีปอเมริกาเหนือใช้เวลาขับรถเดินทางไปทำงานทุกเช้าโดยเฉลี่ยวันละถึง 45 นาที ทั้งทีมออกแบบจึงอยากให้ห้องโดยสารของ Civic นั้นกว้างขวางมากขึ้น เราได้เห็นว่าการที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ได้มี 3 จุดด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ความสะอาดตา โดยใช้เส้นสายที่ตรงไปตรงมากับโครงสร้างของห้องโดยสาร ไม่เน้นเส้นโค้งและใช้วัสดุที่เรียบมากขึ้น เพื่อลดการสะท้อนแสงหรือแยงตาเวลาขับรถทำให้รถรู้สึกสดใหม่ไม่รกและสะอาดตา 2. จังหวะ จังหวะในที่นี้คือทางทีมได้ใส่ใจเรื่องประสบการณ์ใช้งานหรือ User Experience เป็นหลัก โดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าถึงที่สะดวกสบายและง่ายของอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารทุกชิ้น ซึ่งอ้างอิงทิศทางการมองของสายตาคนขับและคนนั่งในการออกแบบ ส่วนสุดท้ายความสะดวกสบาย ทางเราได้รับฟังความคิดเห็นและ feedback จากลูกค้าเรื่องของการใช้งาน โดยได้ขัดเกลารูปทรงและผิวการสัมผัสของปุ่มกดและสวิตช์การบิดต่างๆ เพื่อสร้างความเชื่อมโยงกับผู้โดยสารให้ได้มากที่สุด Honda เองก็ให้ระบบหน้าจอ Infotainment ขนาด 7 นิ้วสำหรับตัวเริ่มต้น ส่วนตัวท็อปจะได้เป็นหน้าจอขยายขนาดเป็น 9 นิ้ว พร้อมเครื่องเสียง Bose 12 ลำโพง ตบท้ายด้วย Apple CarPlay และ Android Auto ในส่วนของหน้าปัดหลังพวงมาลัยนั้น ก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วในตัวเริ่มต้น และขนาด 10.2 นิ้วแบบดิจิตอลเต็มตัว พ่วงระบบความปลอดภัย Honda Sensing ในตัวท็อปแบบจัดเต็ม ทั้งกล้องด้านหน้ารถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า ระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ ระบบเตือนการชนและคนเดินถนน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางเดินรถ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ เห็นได้ชัดว่า Honda Civic โฉมที่ 11 นี้ ถือเป็นโฉมที่ทาง Honda ได้รับฟัง feedback และตั้งใจออกแบบให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ใช้เส้นสายที่เรียบง่าย ไปจนถึงการออกแบบภายในที่ลดการรบกวนทางสายตาในห้องโดยสาร บอกได้เลยว่า Civic มีโอกาสสูงที่จะเป็นขวัญใจมหาชนคนไทยได้อีกครั้งอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้น Civic โฉมใหม่จะพร้อมขายในสหรัฐอเมริกาช่วงฤดูร้อน ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายนปีนี้ ส่วนบ้านเราคาดการณ์ว่า Honda ประเทศไทยจะเป็นเสือปืนไวอีกตามเคย เปิดตัวให้คนไทยได้เห็นคันจริงกันปลายปีนี้ ก็คงต้องรอดูกันว่าทาง Honda จะนำออปชั่นอะไรเข้ามาขายในบ้านเราบ้าง แน่นอนว่าพวกเราที่สุดของเรื่องรีวิว จะมารายงานข่าวรถคันนี้ในวันที่เปิดตัวในไทยให้ทุกคนได้ทราบกันอีกเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีคลิปใหม่จากพวกเรา สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ